จับจุดที่กามคุณกามคุณของเราฟุ้งซ่านไหม จับจุดที่โลภะความโลภเรามีความโลภไหม จับจุดที่ใจอำมหิตโหดร้ายมีความโกรธคิดประทุษร้ายคนอื่นอันนี้เรามีไหม จับจุดที่เป็นความหลง หลงว่าเราจะยังไม่ตายยังจะมีชีวิตต่อไป อยากจะเกื้อกูลกิเลสให้มันมากคิดว่าร่างกายจะทรงตลอดกาลตลอดสมัย อยากทะนงตนเป็นคนดีอยากจะดีอยากจะเด่นอันนี้มีหรือเปล่า ถ้ามีเราก็เลวนี่เป็นส่วนย่อสำหรับพระโสดาบัน แล้วก็หันเข้าไปทีว่าเอ๊ะนี่เรามันจะตายแล้วนี่ ถ้าหายใจเข้าแล้วเราไม่ให้ใจออกมันก็ตาย หรือว่าหายใจออกแล้วเราไม่ให้ใจเข้ามันก็ตาย แล้วเราจะทำยังไง ทำยังไงเมื่อเวลาอยู่มันถึงจะเป็นสุข เวลาตายแล้วถึงจะเป็นสุข สุขจริงๆก็คือพระนิพพานในเวลาตาย